โอเค สวัสดีทุกคนนะวันนี้เราอยู่ในเกม Brookhaven อีกแล้ว ไม่ใช่เกม Brookhaven สิเกม Roblox ในแบบ Brookhaven นะ กดทักทายไป ทักทายนะ เมื่อกี้กูโดนปล้นบ้านไปสดๆร้อนๆเลย เอาล่ะเพิ่งมาเปิดคลิปตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเกมเมอร์แมนตามฉบับเกมเมอร์แมน ไปหาเดินเล่นเดินเดินเล่นเดินหัวอะไรน่ะ เออจะว่าไปตัวละคร save ไม่แต่พวก FNAF เว้ย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ติด Skibidi Toilet อะไรมากหรอก แต่ว่าแค่มันติดดอมฟนามากดอมฟนามากกว่า แต่จะว่าไปมันอันนี้อีกแล้วเว้ยตอนคืนเราขับรถเล่น ไม่มีอะไรมากนะฮะนะ ไป ลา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  ขับรถเล่นขับรถเล่น มาไปดีกว่า โอเค ลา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  GBD drop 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 yes เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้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  ปะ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 ดาปะปะปะดาปะดาปะปะปะดาปะปะปะดาปะปะปะดาปะดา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 ปะปะดาปะปะปะดาปะ ไปสำรวจว่าอะไรทำไมมีเสียงไฟด้วย มีเสียงไฟด้วยนะตรงนั้นมีอะไรวะเอ้ยมี UFO บักเอเลี่ยนนะ บักเอเลี่ยนมาตามมาจากรุทที่โบเนี่ยเลยอะ ไปขับไปดูดีกว่า แต่ได้ยังมีคนเล่นกันเนาะแต่เกมพวกเกมรุทที่บอเกม Minecraft เกมBaldi Basics อะไรนี่น่าจะไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วมั้ง อ่ะ What the <laughs> What the fuck เออเป็นไรนะ ไปดูดิ มองอะไรเธอสปีกเกอร์แมน เออไปไปปื้อไม่แค่ตัวละครโง่ๆตัวนึงอ่ะรูปเปล่านะ เนี่ยรถก็จอดขวางหน้าบ้านเขาด้วย มี UFO แบบอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไปเดี๋ยวมันก็หายแหละเออเนี่ยหายเลย ไปดีกว่า นี่ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย มันขาหักแน่เลย แบบนะ ร่างใครเนี่ยเอา cameraman เนาะ ไป ไปละปล่อยให้มัน ข้างอยู่ตรงนี้แหละ ปล่อยละโชคดี เออขับรถยากแหละ นี่กูใช้มือถือบังคับนะเว้ยไม่ใช่คอม มันจะกดยากกว่าคอมไม่ได้เออ ไปดีกว่า แต่จะว่าไปเมื่อกี้นะรถคันแล้วมันก็น่าจะขวางเราเนาะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเราขับชนมันได้อยู่แล้วแหละแต่รถใครก็ไม่รู้หรอก ถ้ามันขับชนไม่ได้ก็ขโมยเลย ไม่หรอก <laughs> ถ้ารถตัวเองโดนขโมยมันจะโดนเอาไปขายอะดีมันเอามันขายไม่ได้หรอกเกมนี้นะครับนะ โอ้สงสัยตัวนั้นมีว่าฉัน พจัน นั่นนะ ไปดีกว่าโอ้มันโอ้ใช่มันชนไม่ได้จริงด้วยรถโคตรแข็งเลยรถอะไรไม่เนี่ยรถเด็กเหรอ นะครับนะ เอออุ้ยใกล้เช้าแล้วเนี่ย ใกล้เช้าแล้วเนี่ยอันนี้สถานที่รับเลี้ยงเด็กเอาบ้านหายนะ โอ้จะพูดเร็วไปหน่อยหายใจไม่ออก มีเด็กกินไอติมแล้วก็ ก็ขับรถไม่ต้องสนใจเด็กแล้วขับเหยียบเด็กไปเลยแล้วก็เข้าบ้านนะ ทำเหมือนว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วย <laughs> โอเค เอาล่ะ วันเนี้ย อันนั้นมามากพอละ เล่นมามากพอแล้วมันถึงเวลาที่ต้อง ปิดคลิปแล้วนะคะนะ ก็พรุ่งนี้เจอกันเนาะ เดี๋ยวไอเกมแกนี่นั่นน่ะเดี๋ยวผมมาต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ไว้เจอกันบาย ปิ้ว